ฉากไปใช่ไหม พิกัดสามมิติที่เราจะเรียนเราจะเรียนกันสามพิกัดนะคะคราวที่แล้วพิกัดฉากอ่าวันนี้เราจะเรียนพิกัดทรงกระบอกเนาะพิกัดทรงกระบอกก็คือพิกัดที่คล้ายๆกับพิกัดเชิงขั้วนะคะคือมี r กับเซตาเหมือนพิกัดเชิงขั้วเลยแต่ว่าเพิ่มค่า z ออกมานะวิธีการก็คือเวลาเราวาดเนี่ย ก็เหมือนเดิม สมมติว่าเวลาเราวาดพิกัดเชิงขั้วใช่ไหม มันจะเป็นแกน x กับแกน y เวลาเราวาด r กับเซตาใช่ปะไม่ใช่แกน x กับแกน y สิ แกนเชิงขั้วใช่ปะเราจะเรียกแกน x ว่าแกนเชิงขั้วก็คือแกน x นั่นแหละแล้วก็ตีมุมมาเซตาองศา แล้ววัดระยะไป r หน่วยใช่ไหม จุดนี้ก็คือจุด r กับเซตาอันนี้เรื่องที่เราค้างกันไว้ว่าเราจะสอบย่อยกันใช่ปะอันนี้คือพิกัดเชิงขั้วนะคะแต่พิกัด ทรงกระบอกเนี่ย ทำเหมือนกันเลยแค่เพิ่ม z เข้ามาเหมือนเดิมตีมุมออกจากแกน x แต่แกน x ของเราดันมาอยู่ข้างหน้า เวลาตีมุมมันก็เลยต้องตีจากแกนข้างหน้าแทนนะ ก็เลยต้องตีไปอย่างนี้ แล้ววัดระยะมา r หน่วยเช่นเดียวกัน พอวัดระยะมา r หน่วยเสร็จแล้วเราก็จุด แต่เรามีค่า z ด้วยค่า z ก็คือความสูงใช่ไหมจากจุดนี้ที่เราจุดเนี่ยก็ขึ้นไป z หน่วยเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันถ้าใครได้พิกัดเชิงขั้วพิกัดนี้ก็น่าจะ ไม่ยากอะไรนะคะลองดูถ้าสมมุติว่าครูเป็นตัวเลข สมมติครูเราครูให้เราวาดสี่ สี่สิบห้าองศาแล้วก็สอง สี่ สี่สิบห้าองศาแล้วก็สอง นะคะ เริ่มต้นเนี่ย เราก็ตั้งแกนมา x y z วัดมุมมา x อยู่ข้างหน้า y อยู่ด้านข้าง z อยู่ข้างบนนะใช้แบบแกนแบบมาตรฐานสากลนะคะ เริ่มต้นเนี่ยเราก็วัดระยะมาสี่สิบห้าองศาวัดระยะมุมมาก่อนใช่ไหมคะตรงนี้สี่สิบห้าองศาซึ่งจากแกน x ถึงแกน y เนี่ยมันคือเก้าสิบองศาเราต้องจินตนาการว่ามันคือสามมิตินะดังนั้นมันก็คือครึ่งหนึ่งของเก้าสิบนะ กะเอาอ่ะ อันนี้ก็คือสี่สิบห้าองศา แล้ววัดระยะมาสี่หน่วย หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ step นี้อันนี้ step ที่หนึ่ง step ที่สองวัดระยะมาสี่หน่วย สี่หน่วยนะคะเสร็จปุ๊บก็ขึ้น ขึ้นไปตรงๆกับแกน z อ่ะ สองหน่วย จุดนี้อันนี้ให้เป็น A คือจุด A ตามทันไหม อ่ะครูจะให้เราวาด เดี๋ยวครูจะสมมุติจุดที่เหลือให้ให้เราวาดเหมือนเดิมนะ ใครวาดเสร็จก่อน ถ่ายรูปลงไลน์กลุ่ม ใครทำถูกบวกให้เลย ศูนย์จุดห้า คะแนนนะ อ่ะ แน่นอนว่าพิกัดเชิงขั้วมันต้องมีค่าที่ติดลบใช่ไหม ถ้าติดลบเราจะทำยังไง ถ้าหักมุมติดลบนะ ถ้าเป็นบวกเราตีฝั่งนี้ ถ้าติดลบเราตีย้อนใช่ไหมอ่ะ ยังไม่พอนะ
ใช่ครับเสร็จแล้วครับ
ถ้าตัว เออ ถ้าตัวเลขติดลบเราจะทำยังไง ถ้าเป็นบวกเราตีมาอย่างนี้ ถ้าติดลบเราตีย้อนใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวให้เราทำเองนะคะ จุดที่เหลือครูให้ทำสามจุด ลองทำเองดูนะ ครูใช้เรเดียนด้วยนะ พายส่วนสอง
อาจารย์ครับ
ค่ะ
ผมขับรถอยู่อาจารย์
อ่า ณัฐชาติก็ต้องเสียสละสิทธิ์แล้วนะ ข้อนี้ ไป เออเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีข้ออื่น
ผมยังไม่ถึงบ้านเลย
เอา ยังไม่ถึงบ้านเหรอ บ้านอยู่ไกลกว่ามามหาลัยเหรอ
ครับผมอาจารย์
เออ อ่ะก็ไม่เป็นไร
พอดีเลิก เลิกเย็นอาจารย์
อ๋อ ที่ว่าปิดงบปิดอะไรนั่นนะ ปิดปีใหม่อะไรนั่นนะ
ครับ
เออ อ่ะก็
เปล่าเปล่าอาจารย์ของผมติดงานปล่อยรถใหม่อาจารย์
เออ
เขาไปกินเหล้ามาครับ
เบาเบาเมทาเบา
อ่ะ
ทรยศชิบหายทรยศเพื่อน
งั้นก็ให้เพื่อนๆให้เพื่อนๆทำไป เราก็เดี๋ยวดูเพื่อนๆทำ อันนี้เอาเป็น อ่ะ สามจุดนี้ใครวาดเสร็จก่อนถูกก่อนถ่ายรูปลงไลน์กลุ่มเลย จุดไหนก็ได้ อ่ะ เขียนจุดให้ชัดเจนนะ ว่าจุดไหน B C หรือ D นะคะ
ได้ทุกคนเลยครับคะแนนถ้าส่ง
คนแรกที่ถูก คนแรกที่ถูก
ว่าผมเสร็จแล้วอะ
เสร็จแล้วถ่ายรูปลงเลย
แต่กดกดถ่ายรูปไม่ได้ครับ
เปิดกล้องก็ได้ ถ่ายรูปไม่ได้เปิดกล้องดูที่สมุดได้เลย เปิดกล้องไหมณัฐการ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ดูดีๆนะ เอาให้ถูกชัวร์ๆนะ ค่อยๆคิดนะ จินตนาการว่ามันคือสามมิติ นะคะ พอสามมิติปุ๊บเนี่ย มุมที่ไม่คิดว่ามันคือเก้าสิบมันก็จะเท่ากับเก้าสิบนะ มุมระหว่างแกนเนี่ยจะเป็นเก้าสิบใช่ไหมเก้าสิบองศานะคะ เฟิร์สส่งรูปมาแล้ว จุด C ยังไม่ถูกเพราะว่าหนึ่งร้อยยี่สิบมันเกินเก้าสิบอ่ะ แต่ที่เราวาดอยู่มันยังอยู่ระหว่างศูนย์ถึงเก้าสิบองศาต้องวาดเกินเก้าสิบไปหน่อยอ่ะตินตินใช่ปะ ต้องวาดเกินเก้าสิบไปหน่อย มีใครได้รูปอื่นอีกไหม
ครับ
อ่ะลองดู อ่ะดูพาดวิทย์ พาดวิทย์เอาทุกรูปเลยเหรอ ไหนครูดูซิกลับรูปก่อน อ่ะพาดวิทย์ จุด B ถูกต้อง จุด C ถูกต้องไหมวะจุด C อ่ะจุด C ก็ถูก
จะให้ทำหมดเลยเหรอครับหรือว่าเลือกเอาอันไหนก็ได้
เลือกเอาไหนก็ได้ ให้ทำอันไหนเสร็จก่อนก็ส่งมา
โอเคครับ
อ้าวแต่พาดวิสส่งมาก่อนถูกทุกรูปเลยอ่ะ ถูกทุกรูปเลยอ่ะเดี๋ยวไปชิงข้ออื่นนะ
จบแล้ว
อ่าพาดวิทย์ได้ไปเลย หนึ่งจุดห้า ค่ะแรก พายส่วนสองก็คือเก้าสิบองศาเพราะว่ามันคือหนึ่งร้อยแปดสิบหารสองใช่ไหม มุมนี้ถึงมุมเนี้ยเอ้ยแกน x ถึงแกน y เนี่ยมันคือเก้าสิบองศานะคะเราก็ตีมาเลยอย่างนี้ได้เลยเนี่ย พายส่วนสอง ทีนี้ ลบสาม step ที่สองลบสามอ่ะมันดันย้อน ตรงข้ามกับแกนใช่ปะมันดันย้อนมาฝั่งนี้สามหน่วย อ่ะ สามหน่วยตรงข้ามกับแกน y สามหน่วยแล้วก็ลงมา สองหน่วย จุดนี้ก็จะเป็นจุด B อ่ะถูกต้องนะคะอ่ะครูขอวาดลงแกนเดียวกันต่อไปจุด C ตีมุมไปหนึ่งร้อยยี่สิบองศาอ่ะขอดูพาดวิทย์อีกรอบ ว่าหลงกลหรือเปล่า อ่ะไม่หลงกลเลยนะ หนึ่งร้อยยี่สิบองศาคือถ้าเป็นถ้าตีเท่าแกน x อ่ะ มันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบใช่ไหมแต่ของเราอ่ะถ้าถ้าตีมาอย่างนี้เลยอ่ะปึ๊บอย่างเงี้ยมันจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ของเรามันแค่หนึ่งร้อยยี่สิบเพราะฉะนั้นมันจะไม่ถึงแกนนี้นะคะถึงไม่ถึงแกนนี้ประมาณนี้อ่ะกะเอา แล้วตีไปอ่ะอย่างนี้ สองหน่วยหนึ่งสอง จุดขึ้นไปห้าหน่วย หนึ่งสองสามสี่ห้าจุด จุดนี้ก็จะเป็นจุดสี่ อ่ะต่อไปตัวสุดท้าย ตัวสุดท้ายลบพายส่วนหกคือลบสามสิบองศา เนาะต้องตีย้อนและตีนิดเดียวด้วย ถ้าตีไปถึงแกนนี้จะเป็นเก้าสิบอ่ะลบสามสิบก็ตีนิดเดียว นะคะ กะกะเอา ขอลูกศรแล้วกันอันนี้ลบพายส่วนหก วัดระยะไปสามหน่วยหนึ่งสอง จุด แล้วก็ลงมา สี่หน่วยหนึ่ง สองสามสี่จุด จุด มีใครงงไหม มีใครงงไหม งงถามได้เลย อันนี้คือพิกัดทรงกระบอก ต่อไปพิกัดสุดท้าย พิกัดสุดท้าย
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอธิบายดีใหม่อาจารย์
D ใช่ปะ
ครับผม
D ก็คือลบพายส่วนหก ลบพายส่วนหกพายคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศา หนึ่งร้อยแปดสิบหารหกได้สามสิบ ก็เลยได้เป็นลบสามสิบ ถ้าเป็นบวกต้องตี ต้องตีแกนไปทางขวา ถ้าเป็นลบต้องตีไปทางซ้ายนะคะ มุมนะ ถ้าเป็นลบต้องตีไปทางซ้าย ถ้าตีถึงตรงนี้มันจะคือเก้าสิบองศา เพราะเราต้องคิดจินตนาการว่ามันคือสามมิติ นะ รูปมันอาจจะไม่เหมือนเก้าสิบ แต่ว่ามันคือเก้าสิบนะ เพราะว่ามันคือสามมิตินะคะ ระหว่างแกนเนี่ยทำมุมกันเก้าสิบองศา เพราะฉะนั้นของเราแค่สามสิบก็เลยตีเป็น นิดเดียว ตีไปนิดเดียวกะเอา อาจจะแบบ อ้วนกว่าแคบกว่าบ้างนิดหน่อยอ่ะครูก็ตีไปลบสามสิบองศาแล้วขีด ขีดไป อ่ะแล้วมาดูของเรา จุดนี้ของเราเลขสามเป็นบวก เป็นบวกก็ตีตามเส้นที่ขีดได้เลย หนึ่ง สอง สาม อ่ะของครู อ่ะของครูต้องขยับนี่ ขยับนิดนึง ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไร ครูขีดเส้นตรงนี้ไปสามหน่วยแล้วกัน อ่ะ หนึ่ง สอง สาม จุด แล้วก็ลงมา สี่หน่วยก็หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วจุดนะ ก็จะเป็นจุดดี เพราะอันนี้ติดลบ โอเคไหมทะนะวัด โอเคไหม
โอเคโอเคครับ
โอเค อาจจะงงตรงคิวขีดสองอ่ะสองอันหรือเปล่า อืม โอเค อ่ะ ใครจดเสร็จแล้วบอกนะ
ผมก็คิดว่าจะให้ทำสามข้อแล้วส่งทีเดียว
เปล่า ใครเสร็จข้อไหนก็ส่งได้เลย ทำถูกก็ได้คะแนน เหมือนคราวที่แล้วอะ
ตามจริงผมถูกสองข้อแล้วนะผมผิดข้อนะ
อ้าว
นี่ของจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวข้อต่อไป
อาจารย์
ข้อต่อไปจะซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อย
แจกฟรีมีเลยอาจารย์
แจกฟรีอะไร เราต้องได้คะแนนอย่างสมศักดิ์ศรี อ่ะ จดเสร็จหรือยัง ตริน ตรินแล้วกัน ตรินจดเสร็จหรือยัง
ไปต่อเลยครับ
อ่ะ ไปต่อเลย